สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยมาสำรวจกัน เป็นแนวคิดจากบทวิจารณ์หนังสือชื่อ ตันตระโยคะ ศาสตร์เหนือวัย ของอาจารย์สุวินัยพรวลัยครับผม ซึ่งบทวิจารณ์เนี้ยเขียนด้วยคุณชิดชนกทัพไทย เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาปอเอกเลยทีเดียว
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันนะครับว่าบทวิจารณ์นี้พาเราไปดูอะไรบ้างเกี่ยวกับศาสตร์ที่เอ่อเชื่อมร่างกาย จิตใจ พลังงาน เสนอมุมมองใหม่ๆนะครับเรื่องสุขภาพ ความแก่ อ้างอิงแนวคิดผู้เชี่ยวชาญหลายคนเลย
ใช่ค่ะ เราจะมาดูกันว่าหนังสือกับบทวิจารณ์เนี้ยนำเสนออะไรที่น่าสนใจบ้าง ตั้งแต่แบบการตั้งคำถามกับการแพทย์แผนปัจจุบันที่เราคุ้นๆกันอยู่นะคะ ไปจนถึงเรื่องการฝึกโยคะทิเบต แล้วก็แนวคิดที่เอ่อลึกลงไปถึงระดับควอนตัมเลยที่ว่าจิตกับกายมันเชื่อมกันยังไง เพื่อจะเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าศาสตร์เหนือวัยเนี่ยค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเริ่มที่จุดแรกเลย จุดที่ท้าทายการแพทย์ตะวันตก บทวิจารณ์เขาชี้ว่าหนังสือตั้งคำถามถึงข้อจำกัดเหมือนกันนะ โดยเฉพาะกับพวกโรคเรื้อรัง มะเร็งเบาหวานความดันอะไรพวกนี้ ที่แบบแม้จะก้าวหน้าไปมากแล้วนะ แต่ก็เหมือนยังเอ่อรักษาให้หายขาดจริง ๆ ไม่ได้สักทีเดียว
ถูกต้องเลยค่ะ มุมมองที่เขานำเสนอคือ การแพทย์ตะวันตกเนี่ยอาจจะเก่งเรื่องกายวิภาคมากๆ คือมองร่างกายเหมือนเป็นเอ่อฮาร์ดแวร์ที่จับต้องได้ แต่ว่าอาจจะมองข้ามมิติของพลังงานละเอียดไปหน่อย ที่เปรียบเหมือนเป็นซอฟต์แวร์ที่ขับเคลื่อนระบบอยู่ข้างใน เช่นพวกเรื่องจักรา หรือลมปราณอะไรทำนองนั้น ตามแนวคิดตะวันออกนะคะ
อ๋อ ฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์
ค่ะ มีการอ้างอิงถึงคุณอเล็กซ์วูด้วยค่ะ ผู้เขียนเข็มทิศสุขภาพ ที่เขาวิจารณ์ว่าการแพทย์ตะวันตกเนี่ย บางทีมองแบบแยกส่วนเกินไป ยึดติดกับวิธีเคมี กายวิภาคทำให้ไม่เข้าใจว่าจริง ๆ แล้วร่างกายมันเป็นระบบที่ซับซ้อนนะ ทุกอย่างมันเชื่อมกันหมดเลย โดยเฉพาะมิติเรื่องพลังงานละเอียด พลังชีวิตเนี่ยค่ะ ที่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่เอ่อหายไป
ฟังดูเหมือนว่าวิธีคิดพื้นฐานของการแพทย์ปัจจุบัน อาจจะมีช่องว่างตรงเรื่องพลังงานนี่เองนะครับ ที่ทำให้การรับมือโรคเรื้อรังบางอย่าง มันมันไปต่อได้ไม่สุด แล้วทางออกที่เขาเสนอคืออะไรครับ
บทวิจารณ์พูดถึงการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่เลยค่ะ คือจากยุคที่เน้นแต่กายภาพมาก ๆ นะคะ หรือ physical medicine มาสู่ยุคที่ยอมรับความเชื่อมโยงของกายกับจิตมากขึ้น คือ mind body medicine แล้วก็กำลังจะก้าวไปสู่ยุคที่เรียกว่า ควอนตัมบูรณาการ หรือ quantum integral medicine ที่มีเอ่อการแพทย์เชิงพลังงาน energy medicine เป็นหัวใจสำคัญเลย
โอ้การแพทย์เชิงพลังงาน ฟังดูน่าสนใจมากครับ มันมันทำยังไงหรือมีแนวคิดเบื้องหลังยังไงบ้างครับ
ค่ะ เขาอ้างอิงแนวคิดของดีพักโชปราค่ะ จากหนังสือดังเลย Ageless Body Timeless Mind ที่เสนอแนวคิดที่แบบทรงพลังมากว่าจิตใจเราเนี่ยไม่ได้แยกส่วนกับร่างกายนะ แต่มีอิทธิพลต่อทุกเซลล์ในร่างกายเราจริง ๆ เขาเปรียบเหมือนว่าเซลล์เราเนี่ยมันคอยแอบฟังความคิดความรู้สึกเราอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
จริงเหรอครับ หมายความว่า ถ้าเราคิดว่าเราแก่ เราป่วย เซลล์เราก็จะรับรู้แล้วก็ตอบสนองตามนั้นเลย โห นี่มันพลิกมุมมองเรื่องความแก่ไปเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ นั่นคือแก่นสำคัญเลย ความแก่ชราเนี่ย มันเลยไม่ใช่สิ่งที่ถูกกำหนดตายตัวตามเวลาเสมอไปนะคะ แต่มันเป็นกระบวนการที่เอ่อยืดหยุ่นได้ เปลี่ยนแปลงได้ ตามสภาวะจิตตามความคิดเรานี่แหละ การจะเข้าถึงสภาวะที่เรียกว่าเหนือวัยได้เนี่ย ต้องกล้าที่จะทิ้งสมมติฐานเก่าๆเกี่ยวกับร่างกาย ที่ว่าต้องเสื่อมไปตามเวลาอย่างเดียว แล้วหันมายอมรับมุมมองที่ลึกซึ้งกว่านั้น
มุมมองที่ลึกซึ้งกว่านั้น
ค่ะ บทวิจารณ์พูดถึงมุมมองแบบควอนตัมที่มองว่าตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ยไม่ใช่แค่ร่างกายหรือความคิดที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แต่คือผู้รู้หรือผู้ดู the seer ที่เป็นสภาวะรับรู้ที่มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปตามสสารหรือร่างกาย การเรียนรู้ที่จะเชื่อมโยงกับผู้รู้ข้างในเนี่ยแล้วก็ตีความสัญญาณจากร่างกายในมุมมองใหม่ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงเลยค่ะ
การที่ความคิดมีผลต่อเซลล์โดยตรง แล้วการเปลี่ยนมุมมองคือจุดเริ่มต้นของการชะลอวัย อืมอืมอืมนี่เป็นแก่นสำคัญเลยนะครับ แล้วถ้าจะนำไปสู่การปฏิบัติจริง ๆ แล้วครับ แก่นของมันคืออะไร เห็นชื่อหนังสือคือตันตระโยคะ
ถูกต้องค่ะ หัวใจสำคัญของศาสตร์เหนือวัยที่นำเสนอในบทวิจารณ์นี้ก็คือตันตระโยคะนี่แหละค่ะ ซึ่งเอ่อมันไม่ใช่แค่การยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายทั่วไปนะคะ แต่นิยามว่าเป็นศาสตร์แห่งการชำระตัวตน หรือ System of Self Purification ที่ลึกซึ้งกว่านั้น เพื่อเป้าหมายที่สูงขึ้นไปอีก คือการข้ามพ้นข้อจำกัดของตัวตนในเชิงจิตวิญญาณเลยค่ะ Spiritual Self Transcendence
การชำระตัวตน หมายความว่ายังไงครับ มันเกี่ยวกับร่างกายพลังงานที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ไหม
เกี่ยวข้องโดยตรงเลยค่ะ บทวิจารณ์อธิบายว่าโยคะแนวนี้เนี่ย มันคือการชำระล้างทั้งกายเนื้อที่เราจับต้องได้นี่แหละ แล้วก็กายทิพย์ด้วย ซึ่งเชื่อว่าเป็นชั้นพลังงานละเอียดที่ซ้อนๆกันอยู่ ในบทวิจารณ์พูดถึง เจ็ด ชั้น แต่หลักๆ คือการทำงานกับพลังงานนะคะ ผ่านการฝึกฝนอย่างเป็นระบบ และที่สำคัญมากๆ คือการดูดซับและจัดการกับปราณพรานาหรือพลังงานชีวิตค่ะ
แล้วเราจะดูดซับจัดการปราณได้ยังไงครับ มีวิธีไหม
ผ่านศูนย์พลังงานในร่างกายที่เรียกว่าจักระค่ะ บทวิจารณ์เปรียบเหมือน vortex หรือจุดหมุนวนของพลังงาน มี เจ็ด จุดหลักๆ ตามแนวกระดูกสันหลัง เราลองนึกภาพเหมือนเป็นชุมสายพลังงานในตัวเราก็ได้ค่ะ ถ้าจักระพวกนี้หมุนอย่างสมดุล มีพลังงานไหลเวียนดี ร่างกายเราก็จะแข็งแรงสุขภาพดี แต่ถ้ามันหมุนช้าลงหรือติดขัด พลังงานปราณก็จะไหลเวียนไม่สะดวก อันนี้แหละค่ะที่นำไปสู่ความเสื่อม ความแก่ชรา แล้วก็ความเจ็บป่วยได้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนระบบพลังงานในร่างกายเราต้อง flow ต้องไหลเวียนดี แล้วมีวิธีฝึกที่เฉพาะเจาะจงไหมครับที่บทวิจารณ์พูดถึง
มีค่ะ มีการพูดถึงการฝึกที่น่าสนใจมาก ๆ คือกายบริหาร ห้า กระบวนท่าของทิเบต หรือที่เขาเรียกกันว่า The Five Rites หรือ ที ไฟว์ ที ซึ่งคุณปีเตอร์คลาวเดอร์เนี่ยนำมาเผยแพร่ เขาอ้างว่าเป็นเคล็ดวิชาลับโบราณเลยนะคะ ที่ช่วยฟื้นคืนความอ่อนเยาว์ความแข็งแรงได้แบบน่าทึ่งมาก
ห้าท่าทิเบต ฟังดูขลังนะครับ แล้วก็น่าลอง มันเป็นแค่กายบริหารเฉยๆ หรือว่ามีอะไรมากกว่านั้นครับ
บทวิจารณ์เขาเน้นเลยค่ะว่ามันไม่ใช่แค่การทำตามท่าทางเฉยๆนะ แต่ต้องอาศัยองค์ประกอบสำคัญ สาม ส่วนเลย คือ หนึ่ง. การเคลื่อนไหวร่างกายตามท่าทั้ง ห้า ท่า สอง. การเพ่งจิตหรือตั้งสมาธิขณะที่ฝึก และ สาม. การภาวนาค่ะ ซึ่งส่วนของการภาวนานี่แหละที่เขาบอกว่าสำคัญที่สุดเลย เพราะมันช่วยดึงพลังจิตที่เข้มแข็งออกมา แล้วก็ชำระล้างจิตใจเราไปด้วย นอกจากนี้ยังต้องมีทัศนคติที่ถูกต้องด้วยนะคะ คือต้องมีแรงบันดาลใจ ต้องเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง แล้วก็ตระหนักว่าความแก่ชราเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เลี่ยงไม่ได้เสมอไป
อ๋อ เข้าใจละ
จารย์ซึ่งอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับวิถีชีวิตคนส่วนใหญ่เท่าไหร่
การผสมผสานทั้งกายจิต และก็ทัศนคติเข้าด้วยกันนี่เอง ที่ทำให้มันส่งพลัง อืมอืมและนอกเหนือจาก ห้า ท่านี้ มีการพูดถึงโยคะประเภทอื่นอีกไหมครับ ที่เชื่อมโยงกับตันตระ
มีกล่าวถึงกุณฑาลินีโยคะค่ะ ซึ่งเป็นศาสตร์โบราณที่สำคัญมากเลย แล้วก็ถือเป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นพื้นฐานของตันตระโยคะด้วยนะคะ กุณฑาลินีโยคะเนี่ยจะมุ่งเน้นไปที่การปลุกพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อว่าซ่อนอยู่แถวๆฐานกระดูกสันหลังเรา ที่เรียกว่าพลังกุณฑาลินี
พลังกุณฑลินี มันคือพลังอะไรครับ แล้วปลุกขึ้นมาเพื่ออะไร
ตามความเชื่อในศาสตร์นี้นะคะ กุณฑาลินีคือพลังงานชีวิตดั้งเดิมหรือ primal energy เป็นพลังแห่งการสร้างสรรค์ที่แฝงอยู่ในมนุษย์เราทุกคน การปลุกพลังนี้ให้เคลื่อนที่ขึ้นไปตามแนวกระดูกสันหลัง ผ่านจักระต่างๆ จนไปถึงศีรษะเนี่ย เขาเชื่อว่าจะช่วยพัฒนาศักยภาพสมองเรา กระตุ้นต่อมไรท่อต่างๆ แล้วก็นำไปสู่การขยายตัวของสติรู้ หรือที่เรียกว่า evolution of consciousness นะคะ
โห ฟังดูเป็นการฝึกที่ลึกซึ้งมากเลยนะครับ แล้วมันเชื่อมโยงกับตันตระที่เป็นชื่อหนังสือหลักยังไงครับ
บทวิจารณ์อธิบายว่า ตันตระเป็นคำที่กว้างกว่าค่ะ แล้วกุณฑาลินีโยคะก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้น เป้าหมายหลักของตันตระคือการปลุกให้รู้ให้ตื่นอย่างแท้จริง คือตันตระไม่ได้แค่บอกว่าแสงสว่างหรือการรู้แจ้งคืออะไรนะคะ แต่จะเน้นนำเสนอวิธีการหรือเทคนิคที่ชัดเจน ปฏิบัติได้ เพื่อให้ผู้ฝึกสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็เข้าถึงสภาวะนั้นได้ด้วยประสบการณ์ตรงของตัวเองเลย
อ๋อ เน้นที่วิธีการปฏิบัติ
ใช่ค่ะ บทวิจารณ์ยังมีการเปรียบเทียบแนวทางของตันตระกับคัมภีร์โยคะสูตรดั้งเดิมของปตัญชลีด้วยนะคะ โดยมองว่าตันตระอาจจะเน้นการใช้เทคนิคใช้ปัญญาเพื่อการหลุดพ้น หรือปัญญาวิมุตติ ส่วนโยคะสูตรอาจจะเน้นไปที่การควบคุมจิตให้สงบนิ่ง หรือเจโตวิมุตติ แต่ทั้งสองแนวทางก็มีรากฐานร่วมกันนะคะ ในเรื่องการฝึกอาสนะหรือท่าทาง ปราณายามะ หรือการควบคุมลมหายใจ แล้วก็การทำงานกับจักระเหมือนกัน
การเปรียบเทียบนี้ก็น่าสนใจครับ แล้วบทวิจารณ์ได้เปรียบเทียบโยคะกับแนวทางอื่นอีกไหมครับ อย่างเช่น ศาสนาพุทธ
มีการเปรียบเทียบกับพุทธศาสนาด้วยค่ะ ซึ่งก็น่าสนใจมาก เพราะมีทั้งส่วนที่คล้ายและต่างกัน ส่วนที่คล้ายกันมากๆ ก็คือการให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการฝึกฝนจิต แล้วก็การเริ่มต้นด้วยพื้นฐานทางศีลธรรม ในโยคะจะมียมะนะคะ ซึ่งก็เทียบได้กับศีลห้าในพุทธศาสนาเรานี่แหละ เป็นรากฐานที่สำคัญเหมือนกัน
ครับ แล้วจุดต่างที่สำคัญล่ะครับ ตามที่บทวิจารณ์นำเสนอ
บทวิจารณ์ชี้ให้เห็นความต่างในเป้าหมายและวิธีการค่ะ โดยระบุว่าโยคะในมุมมองที่บทวิจารณ์นี้อ้างถึงนะคะ อาจจะมุ่งเน้นไปที่การฝึกจิตให้สงบ นิ่ง หรือสมถะ เพื่อเข้าถึงความสุข ความสงบ หรือสภาวะที่อยู่เหนือทุกข์แบบชั่วคราว แต่พุทธศาสนาจะเน้นไปที่การพัฒนาปัญญา ผ่านการตามรู้สภาวะของจิตและกายตามความเป็นจริง หรือวิปัสสนา เพื่อให้เห็นถึงความเป็นอนัตตา คือความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ซึ่งจะนำไปสู่การดับทุกข์อย่างสิ้นเชิง หรือนิพพาน
อ๋อ เป้าหมายสุดท้ายต่างกัน
ค่ะ ดังนั้นบทวิจารณ์จึงอ้างมุมมองทางพุทธว่า แม้การฝึกโยคะให้จิตนิ่ง จะให้ผลดีทำให้สงบสุขได้ แต่ตราบใดที่ยังไม่เกิดปัญญาเห็นแจ้งในอนัตตาเนี่ย พอออกจากสมาธิก็อาจจะกลับมาเป็นทุกข์ได้อีก ประมาณนั้นค่ะ
เป็นการเปรียบเทียบที่ช่วยให้เห็นภาพรวม และก็ความแตกต่างของเป้าหมายที่ลึกซึ้งขึ้นนะครับ ทีนี้หลังจากสำรวจแง่มุมต่างๆ เหล่านี้แล้ว บทวิจารณ์เขาสรุปหรือให้ข้อคิดเกี่ยวกับ ตันตระโยคะศาสตร์เหนือวัยนี้ไว้อย่างไรบ้างครับ มีข้อดีข้อควรระวังอะไรบ้าง
ค่ะ บทวิจารณ์มองว่าข้อดีที่ชัดเจนเลยคือการนำเสนอแนวทางการชะลอวัย หรือการมีสุขภาพดีที่มันลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องรูปลักษณ์ภายนอก โดยเน้นไปที่การเปลี่ยนแปลงจากข้างในจริง ๆ ทั้งระดับพลังงานและจิตใจ แล้วก็เน้นย้ำความสำคัญของการลงมือปฏิบัติด้วยตัวเอง อันนี้สำคัญมาก นอกจากนี้การมีพื้นฐานทางจริยธรรมอย่างยมะหรือศีล เป็นจุดเริ่มต้นก็ถือเป็นข้อดีสำคัญค่ะ
ครับ แล้วข้อควรพิจารณาเหรอครับ มีไหมครับ
มีค่ะ ประเด็นแรกเลยคือความยาก ความท้าทายสำหรับผู้เริ่มต้น โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่บทวิจารณ์เรียกว่ายุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ นะคะ ที่แบบเต็มไปด้วยสิ่งเร้าทางเทคโนโลยี สิ่งบันเทิงต่างๆ ที่อาจจะดึงความสนใจเราไป แล้วทำให้การฝึกจิตที่ต้องใช้ความสงบสมาธิเนี่ยมันเป็นไปได้ยากขึ้น
อืม จริงครับ สิ่งเร้าเยอะมาก
ค่ะ นอกจากนี้บทวิจารณ์ยังตั้งข้อสังเกตไว้นิดหน่อยว่า แนวคิดบางส่วนในหนังสือ อาจจะสะท้อนมุมมองที่เป็นเอ่ออนาคต หรือทัศนะส่วนตัวของผู้เขียนเองอยู่บ้าง และอย่างที่ได้คุยกันไปคือ มีมุมมองทางพุทธศาสนาที่ให้ภาพเป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติที่แตกต่างออกไป ซึ่งผู้ที่สนใจก็ควรพิจารณาข้อมูลเหล่านี้ประกอบกันด้วยค่ะ
แต่ถึงจะมีข้อควรพิจารณา สุดท้ายแล้วแก่นสำคัญที่บทวิจารณ์เน้นย้ำคืออะไรครับสำหรับการเข้าถึงศาสตร์เหนือวัยนี้
แก่นสำคัญที่สุดเลยคือการลงมือปฏิบัติด้วยตนเองค่ะ ความรู้ความเข้าใจในทฤษฎี หรือแม้แต่ความรู้กายวิภาคพื้นฐานเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นนะคะ แต่ว่ามันไม่อาจทดแทนการฝึกฝนกายและจิตอย่างจริงจังต่อเนื่องได้เลย บทวิจารณ์เขาเชื่อมโยงเรื่องนี้กับคำว่าสัมมาสัมพุทโธ ซึ่งหมายถึงการตรัสรู้ได้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ คือการปฏิบัติเท่านั้นที่จะนำไปสู่ความรู้แจ้งจากข้างในจริง ๆ
แสดงว่าโยคะไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพกายหรือว่าหุ่นดี แต่เป็นการเดินทางภายในเพื่อพัฒนาจิตวิญญาณของเรา
ถูกต้องเลยค่ะ บทวิจารณ์มองว่าโยคะเป็นเหมือนของขวัญอันล้ำค่าจากปราชญ์โบราณที่มอบเครื่องมือให้เราได้พัฒนาตัวเอง ในระดับที่ลึกซึ้งมากๆ ซึ่งหากผู้คนในสังคมมีความเข้าใจที่ถูกต้อง แล้วก็นำไปปฏิบัติเนี่ย ก็ไม่ใช่แค่ประโยชน์ส่วนตัวนะคะ แต่ยังสามารถส่งผลดีต่อสังคมโดยรวมได้ด้วย สร้างสังคมที่มีสติมีความสงบสุขมากขึ้นค่ะ
วันนี้เราได้เจาะลึกแนวคิดจากบทวิจารณ์ ตันตระโยคะศาสตร์เหนือวัย กันอย่างเข้มข้นจริง ๆ ครับ ตั้งแต่การท้าทายมุมมองการแพทย์เดิม ๆ ไปสู่แนวคิดเรื่องพลังงานควอนตัม การฝึกโยคะ จักระ แล้วก็ ห้า กระบวนท่าทิเบต อันน่าทึ่งนั่น ไปจนถึงการเปรียบเทียบกับแนวคิดทางจิตวิญญาณอื่น ๆ ด้วย
ค่ะ เป็นการสำรวจที่เปิดมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับความเชื่อมโยงอันซับซ้อนระหว่างกาย จิต และพลังงานอย่างแท้จริงเลยนะคะ ซึ่งมันก็ท้าทายความเข้าใจพื้นฐานที่เราอาจจะมีอยู่เดิม เกี่ยวกับเรื่องความแก่ชรา สุขภาพ แล้วก็ศักยภาพของมนุษย์เราด้วยค่ะ
ครับผม
มีแนวคิดหนึ่งที่อ่าน่าสนใจเป็นพิเศษนะคะ ซึ่งบทวิจารณ์เขาหยิบยกมาจากส่วนที่เกี่ยวกับควอนตัม คือประโยคที่ว่าเมื่ออิเล็กตรอนหนึ่งสั่นไหว จักรวาลก็สั่นไหวด้วย ซึ่งมันสะท้อนแนวคิดเรื่องความเชื่อมโยงของทุกสิ่งทุกอย่าง ผ่านสนามพลังงาน ผ่านจิตสำนึก
อืม
อันนี้อาจจะชวนให้เราลองคิดต่อยอดไปอีกนิดนะคะว่าถ้าเราหันมาใส่ใจ ฝึกฝน แล้วก็ปรับเปลี่ยนระบบพลังงานภายในของเราอย่างจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นผ่านโยคะ สมาธิ หรือแม้จะแค่การเปลี่ยนมุมมองความคิดของเราเอง ผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่การชะลอความเสื่อมของร่างกายเราเท่านั้นนะคะ แต่อาจจะส่งแรงสั่นสะเทือน แล้วก็เปลี่ยนแปลงความเป็นจริงรอบตัวเราในมิติที่เราอาจจะยังคาดไม่ถึงเลยก็ได้ มันจะเป็นไปได้อย่างไรบ้าง นี่เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าเก็บไปครุ่นคิดต่อดูนะคะ